รักครั้งใหม่ของคุณคือใครนะคะ จะเป็น Random ให้คุณ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับสายโสดหรือเปล่าไม่รู้ มาดูความรักครั้งใหม่ของคุณ ดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ คนที่มาเจอคลิปนี้ The Lover กำลังดึงดูดความรัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีแรงดึงดูดนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆคนแบบสองบุคลิกเนาะ เออ แต่มีแรงดึงดูด มีเขาเรียกว่ามี มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีสัญลักษณ์ของกรกฎอยู่ในนี้ด้วย อ่ะ หลายคนก็จะเป็นชาวเมถุน ชาวกรกฎ เออ เมถุน กรกฎ เป็นไปได้นะคะ คุณเองจะเป็นคนที่มีความแบบชัดเจน ตรงไปตรงมา มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ พูดอะไรแล้วอ่ะ จะต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเอง สไตล์นั้นนะ อัศ- อัศวินถือกระทา ที่แน่ๆ คุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามไม่พอ คุณยังแบบมีแรงดึงดูดสายแบบสายคลั่งรักอ่ะ เกิดขึ้น คนที่มาเจอคลิปนี้ สาม สามเหรียญ สามเหรียญ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความสามารถนะคะ เออ แต่จะโดดเด่นเวลาไปไหนมาไหนจะแบบ เออ โดดเด่นกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่โชคดีของคุณอย่างหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่แบบไปไหนอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สไตล์แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้รับการ support สนับสนุนที่ดี เนาะ ว้าว Ace of Cup พลังงานสายน้ำ สายน้ำ <laughs> สายธาตุน้ำเกิดขึ้นเยอะมาก กรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือว่าชาวเมถุนน่ะจะเยอะ หรือรวมไปถึงไม่จำเป็น แต่คุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนในเรื่องของความรัก เป็นคนที่เข้าถึงธรรมชาติได้อย่างดี แล้วก็เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างดี หลายคนในนี้เป็นคนที่มีแบบ ซิกเซ้นส์ มีสัมผัสพิเศษเนาะ มาดูว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คุณจะเป็นคนที่ถ้ารักใครก็หูใจใหญ่ใจโตสายเปย์นะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ใน energy ของความเป็นชาวธาตุดิน เป็นคนที่ซื่อสัตย์เสมอต้นเสมอปลาย สม่ำเสมออะนะคะ พลังงานเดวิลขึ้นมา เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดนึง คนคนนี้จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง แต่จะเป็นคนที่มีอีโก้ ไม่ชอบความแบบ toxic นะคะ ไม่ชอบความ toxic นะ Ace of Cup นะคะ ช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอกับเขาอาจจะเป็นช่วงที่คุณโสดและก็เขาโสดอย่างแน่นอนนะคะ ต่างคนต่างแบบตามหาเส้นทางบางอย่าง แล้วก็ได้มาเจอกันอย่างเงี้ย อืม Hermit เป็นคนที่ตามหากันเจออะ ตามหากันเจอ เป็นช่วงเวลาที่คุณเจอกับเขาจะเป็นช่วง timing ที่มัน ไปสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปสถานที่ที่ใกล้น้ำหรือสถานที่เงียบๆ คุณกับเขาอ่ะจะได้ศึกษาดูใจกันนะคะ แล้วก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาให้ให้เราและเขาอ่ะได้พบได้เจอกันนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามา The Moon คนเนี้ยชัดเจนมากเลยว่ามีความผูกพันทางจิตวิญญาณทางด้านอดีตชาตินะคะ เพราะเป็นพลังงาน The Moon เจอกันปุ๊บคุณจะจำกันได้นะคะ Intuition อะไรอย่างเงี้ยมัน spark มาก โรแมนติกมากค่ะ คนคนนี้มาดูว่าเขาคนเนี้ย เขาเป็นใครเขาทำอะไรแล้วเมื่อไหร่จะเจอ คนคนนี้ของคุณ The Sun โอ้โห เป็นคนที่แบบ วี ไอ พี อ่ะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ มีหน้ามีตาในสังคม โปรไฟล์ดี เป็นคนที่มีพลังออร่าสูง นะคะ เป็นคนที่มีพลังออร่าสูง แล้วเป็นสไตล์แบบเชิงจิตวิญญาณด้วย แบบสายรัก ถ้าถ้าคุณกับเขาได้เจอกันจะเป็นคู่รักที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ นะคะ มีความผูกพันทางจิตวิญญาณมากๆ คนคนนี้มีความเป็น ราศีมีน ราศีสิงห์ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์ได้นะคะ มีน สิงห์ กรกฎ มีความผูกพันทางจิตวิญญาณจำกันได้นะคะ ติดตามกันมาจากอดีตชาติ คนคนนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คุณจะคุ้นนะคะ คุ้นเหมือนแบบ soul เหมือน soul family ออกไปสไตล์นี้ หรือมีความผูกพันในลักษณะ soul family ด้วย แล้วก็ในลักษณะของเนื้อคู่ด้วยนะคะ คนคนนี้จะได้เจอในสถานที่ คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันในสถานที่ที่มันใต้ชายคาเดียวกันที่ทำงาน หรือ สองที่เหรอ เป็นได้ทั้งกลางวันกลางคืนแหละ แต่ที่แน่ๆน่ะ มัน มันชัดเจนมากเลย เป็นสี่คทาน เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ ความสัมพันธ์คุณพัฒนาถึงขั้นมั่นคงได้ รักครั้งใหม่ของคนคนนี้ และก็สามารถพัฒนาได้ You on the right path คนคนนี้มีดาวติดขึ้นมา จงศรัทธาเข้าไว้ คุณจะเจอคนที่ใช่และพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคนที่ กลับมาสานต่อ ความสัมพันธ์นะ สไตล์กลับมาสานต่อ แบบชาติที่แล้วอาจจะยังไม่ได้แบบ unbusiness นะเออ มัน unbusiness ค่ะ ชาตินี้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ของเรานะคะ เออ คนคนนี้ อาจจะมีหน้าที่การงานที่ มันกว้างมากนะคะ ในสังคมอ่ะ เออ แต่เป็นหน้าที่การงานที่มั่นคง อาจจะเป็นข้าราชการต่างถิ่นแดนไกลหรือรวมไปถึงคนที่ทำอะไรที่เป็นแบบส่วนตัวก็ได้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หลากหลายนะคะ โอเค ขอให้คุณเจอเขาคนนั้น timing ที่คุณจะเจอเขาคนนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเสริมหน่อย เป็นเลขสอง เจอแน่นอน อันนี้ขึ้นมาเลย เลขสอง วันที่สอง เดือนสอง สองปี สองวัน สองสัปดาห์ต่อจากนี้ได้หมดนะคะ ปึ้ง อ้าย เป็นเนื้อคู่ นะคะ เป็นคนที่แบบ เฮ้ย มันอยู่เคมีตรงกันมากๆอ่ะคุณ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กับรักครั้งใหม่ของคุณ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ